ดูเพื่อนสาวเพื่อนสาวทำกับข้าวค่ะ What you call that one? ชะลอมาชูตะกุ่นชะลอมาชูมาชน I don't know กากงกากงปอกปอกป๊อก ไฟนัสบัน for me please นี่เอาใบใบมะขามใบมะขามกับปลาปลามาผสมกันนี่เขาจะทำยำยำผักบุ้งให้กินค่ะ ใส่เครื่องลงไปในน้ำอันนั้นพบแนวแยกไปขอสเมลสเมลอ่าไทยแลนด์คอรไลค่ะพาราอยู่เนาะอ่าสเมลฟิชแย่สติงกี้ฟิชอายีโนโมโตลิตันิิ๊ปิกเตัไบยวิฟิยอดหมวยก็มีโองตูมากโนกู โอ้ oh, mm hmm. ผักบุ้งเขาแต่เสกแนวอีกออร่อยแล้วเนี่ยบอดจเไมเอะไรเนี่ย s ๊ r r y อรไลฟ์กับยูคุก for พริกเลยอาหารหมูบอสบอกว่าอาหารหมู เด็ดไม่เปลี่ยนจากเวียดนามอีกไหมเยอะอีกไม่เกินเลยอ้ยเสร็จแล้วน่ากินมากยำผักบุ้งยำผักบุ้งมีผักบุ้งมีปลาชิงชังเอ็ดอร่อยเลยโอเคอุ้ยปลาล่าฟงฟิงฟงกระจายปลาลาโอเคไอทายสุดเฟส เพื่อนวิชาทำให้กินต้องกินนะจริงๆแล้วทานข้าวแล้วนะเนี่ยเอ็นดูเพื่อนอีกจ okay, ุดหลายเด้อโอเคนับถูแปดดวนร้อยนับถ h แ t ด o u cooking? เอิมพ่อพ่ออ๋อพ่อพ่อพิกุกพ่อพิคุคจะพูดภาษาคขมเมนแล้วฮะ <laughs> น้ไอต์ออรเรดดีไรยัดยัเทสยูคุกกิ้งเล็ดวันแห่ผักบุ้งผักบุ้งต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะเนี่ยเข็มเม <c oughs> เอ็นดูเพื่อนอีกเขาจะทำให้กินเนาะปุมบ <c oughs> យាំប៉